ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเทพธิดา บาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบาร์บี้ก็จะมาดูดวงความรักค่ะ ก็คือแบบ late ตลอดนะคะ always ไม่เป็นไร เราทำเป็นไลฟ์ปักนะคะ ก็คือทีละครึ่งเดือนครึ่งเดือนนะคะ ก็ วันนี้นะคะบาร์บี้ก็จะมาดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ลัคนากรกฎค่ะ ก็วันที่นะคะบี้ได้ทิ้งวันที่ไว้ด้านล่างที่ช่อง description นะคะทุกคน เอ่อสามารถที่จะเข้าไปเช็ควันที่ได้นะคะ ก็ช่วงนี้ไม่ยุ่งยุ่งมากๆนะคะ คือเตรียมสอนนะคะเอ่อดูดวงนะคะสำหรับใครที่สนใจรีบๆมาสมัครเลยนะคะเอ่อรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองนะคะ ก็คือถ้าเต็มแล้วก็จะไม่ได้ราคานี้แล้ว เพราะว่า เฮ้ยเปิดรับแล้วนะคะ ก็เปิดรับเพิ่มอีก แล้วก็มี limit นะคะ เพราะว่ารุ่นแรกรุ่นสองเนี่ยเราจะแถมฟรีไพ่ยิปซีนะคะ ที่ปลุกเสกแล้วนะคะ แล้วก็ราคาจะถูกที่สุดถ้าใครสนใจอยากเรียนนะคะ สอบถามรายละเอียดกันได้นะ ตอนนี้บี้จะยุ่งๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เดือนเกิดนี้นะคะ ใครที่จองคิวดูดวงนะบี้จะให้โปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ จะเป็นครั้งสุดท้ายที่บี้จัดแล้ว เพราะว่าเอ่อ ในในปีนี้นะคะ เพราะว่า จะไม่ได้จัดกันบ่อยๆ เป็นโปรโมชั่นที่เอ่อ นานๆทีจัดแล้วก็เป็นเดือนเกิดนะคะ ถ้าเกิดว่าวันเกิดบี้ปุ๊บบี้จะตัดโปรโมชั่นเลย ใครที่สนใจอยากดูดวง อยากซื้อตุนเอาไว้อะไรเงี้ย เป็นลูกค้าประจำหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะซื้อตุนเอาไว้ได้นะคะเอ่อแล้วก็ใครที่สนใจน้ำพริกอย่าลืมนะ กินยั่วทุกเทปนะคะ แล้วก็ มีคนซื้อตลอด <laughs> ถึงแม้ว่าจะมีคนเกลียดบ้าง แต่ก็แบบว่าไม่เป็นไรค่ะ เราขายของได้ก็พอนะคะ อย่าลืมนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ อันนี้บี้ไม่ได้กินโชว์หรอก เพราะว่าช่วงนี้แบบว่า กำลังควบคุมอาหารนะคะ แบบอย่างหนักหน่วงนะคะอันนี้น้ำพริกกากหมูนี่คือกากหมูนะคะ แล้วก็ถั่วอุ้ย ลั่นถั่วเคลือบโอวัลตินนะคะ ก็เป็นของที่บี้ทำเองนะคะ ก็คือแบบ มันจะใหม่สดมากๆอ่ะลองลองลองมาชิมกันดูนะ อันนี้คือยั่วถูกเทปแล้วนะ ถ้าไม่กินก็ไม่ได้แล้วป้าเออนะ คลิปราศีนะคะ เอ่อบี้จะแบ่งสถานะนะคะโสดโสดไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะ มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ ที่รัก ขอพลังงานไพ่หน่อยจ้า มาดูซิว่าพื้นดวงของคุณเป็นยังไงนะคะ ชาวกรกฎค่ะ ชาวกรกฎเอ่อใครอยากดูแบบนี้ให้เลือกแบบอัดคลิปนะคะบี้ย้ำเสมอ โอ้ย ฉันจะเป็นอัมพาตกินแล้วนะคะ ฉันเก็บไพ่อยู่ได้ ใครอยากดูแบบนี้ให้เลือกแบบ อัดคลิป ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ พลังงานของไพ่ พื้นดวงของคุณเป็นยังไงบ้างสิบใบนะคะ ถ้าบี้สับนานนิดนึงก็อย่าถือโทษโกรธนะคะ เพราะว่าสมาธิมันหมายถึงว่ามันยังไม่ได้ฟิลอ่ะ มันยังไม่ใช่ จังหวะที่บี้รู้สึกว่ามันจะพอ ดังนั้นเนี่ย ทุกคนก็ต้องรอก่อนนะคะ มันไม่ใช่เกี่ยวกับสมาธิหรอก เพราะว่าบี้สามารถพูดไปได้ด้วย แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลา มาได้แล้วนะคะ ใบแรกค่ะ Knight of Wands นะคะ ไพ่ Two of Swords ดูซิสถานการณ์ความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง The Star ไพ่ Death ไพ่ King of Swords นะคะ ใครอยากเรียนแบบนี้นะคะ ว่าบี้ดูดวงยังไงก็มาเรียนกันนะ อันนี้เตือนแล้วนะคะว่ารีบๆมาสมัครนะคะ เอ่อไพ่ Page of Wands ไพ่ Queen of Cups เพราะว่าบี้อยากจะใช้ไพ่ทาโร่บ่อยมาก สามดาบ What โหโหทำไมสามดาบ ไม่หรอกฉันอยู่ราศีกรกฎไง <laughs> กรีดให้กรกฎ ฉันอยู่ราศีกรกฎไงอาจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะ เป็นไงบ้าง ทำไมอ่ะ รู้สึกเหมือนจะนก Six of Swords ค่ะ ไพ่ Knight of Cups ไพ่ Two of Swords <laughs> King of Pentacles ออกนอกหน้าเกิน Knight of Swords ไพ่ Six of Pentacles ไพ่ The Star ไพ่ Five of Pentacles ให้มันจบดีๆหน่อยนะ เช็ดทำไมอ่ะกรกฎใบนี้ทิ่มตาเลยอะต้องมาแล้ว ทำไมคะสถานการณ์ความรักทำไมมาถึงสามดาบ มันเป็นเหมือนการตัดสินใจอะ Five of Swords คืออะไรคะ ทำไมอะ อย่านะ อย่าผิดหวังนะ ฉันเบื่อ สิบถ้วยในอนาคตหรอ คือตอนนี้คือไม่ดีใช่ไหมเดือนเนี้ยเอานึงนะพี่ขอคุยกับตัวเองแบบนึง โอเคได้ค่ะ ได้ได้พี่เข้าใจละ มาเริ่มเลยนะคะกรกฎ <laughs> เอาเอาสถานการณ์ความรักโดยรวมก่อนนะคะ ดวงพื้นโดยดวงพื้นดวงของของสถานการณ์ก่อนนะคะบี้จะเปิดด้วยสถานการณ์ตามด้วยสถานะต่างๆนะคะ ก็กรกฎในช่วงนี้นะคะ พื้นดวงของคุณเนี่ยคือขึ้นมาว่า Knight of Wands แล้วก็ไพ่ Six of Swords นะคะ ด้วยความที่ขึ้น โอ้ยวันนี้ไพ่ตกบ่อยมาก Knight of Wands กับ Six of Swords บี้พูดเลยนะคะว่าในช่วงนี้เวลาที่เอ่อในเรื่องของความรักนะ เวลาคุณอยากจะตัดสินใจอะไรนะคะ ค่อนข้างที่จะต้องใช้สติ แล้วก็อย่าใช้ความรวดเร็วมากเกินไป อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าคุณยังไม่ได้มีความรักอะไรอย่างเงี้ย แบบคนกำลังโสดอยู่หรืออะไรแบบเนี้ย คือคุณอาจจะต้องเหมือนให้เวลานะคะ ในการตัดสินใจเลือกหรือว่าสิ่งที่ดีที่สุดหรืออะไรประมาณนี้ หรือว่าคนบางคนที่กำลังตัดสินใจในเรื่องของการมีคู่อย่างเงี้ย คิดจะทำการใหญ่หรือว่าแบบจะแต่งงานหรือว่าจะเลิกกันแบบมีอะไรที่มันต้องตัดสินใจอะ่ะ คือต้องเอ่อใช้เวลานะคะ อย่าเพิ่งแบบผลีผลาม เพราะว่าช่วงนี้กรกฎต้องระวังในเรื่องของการคิดให้มันดีๆก่อน คิดให้รอบคอบก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปนะคะ ในเรื่องของความรักเนาะอ่ะอันนี้คือพลังงานโดยรวมนะคะ มาเรามาเริ่มกันนะคะสำหรับคนมีคู่เลยนะคะ มีคู่มีคนคุยที่มันแบบที่มันเป็นตัวเป็นตนแล้วเลยประมาณนี้นะคะ ว่าไพ่มันขึ้นมาประมาณไหนนะ ไพ่ใบแรกค่ะขึ้นไพ่ Knight of Wands พี่รู้สึกว่าคนมีคู่ใช่ไหมคือมันเป็นเหมือนกับอย่างที่บอกกันนะคะมันเป็นการตัดสินใจว่า จริงๆแล้วไม่ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงนะคะบางคนเนี่ย ขึ้นไพ่ในอนาคต ว่าไพ่เอ่อสิบเหรียญแล้วก็ไพ่หนึ่ง เหรียญนะคะก็คือเหมือนกับบางคนเนี่ยตัดสินใจที่อาจจะอยากขอแต่งงานนะคะเพราะขึ้นไพ่แต่งงานอยู่นะมันมีเออบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะคะในเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะอาจจะตัดสินใจมันเหมือนเป็นอืมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงมากกว่านะคะมันเป็นการตัดสินใจของคุณอะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าตัวคุณเองอะค่อนข้างมีความคาดหวังในเรื่องของอนาคตนะคะในเรื่องของชีวิตคู่มากขึ้นนะคะซึ่งบี้อะอยากจะตีความเป็นสองด้านนะคะเหมือนกับเหรียญนะคะเหรียญมีสองเหรียญสองด้านเหมือนกันนะคะคือหมายความว่าอะไรอย่างเช่นคนมีคู่มีคนคุยอย่างเงี้ยนะคะก็คือคุณกำลังตัดสินใจว่า บางทีมันอาจจะแปลว่าคุณกำลังตัดสินใจว่าคุณอยากจะไปต่อกับคนนี้หรือเปล่าด้วยนะคือมันมีได้สองทางค่ะคือหนึ่งคุณอาจจะตัดสินใจว่าคุณอยากจะเดินไปข้างหน้าเลยแบบเหมือนในในเชิงพัฒนาอย่างเช่นจากตอนเนี้ยมีคอมมิชเมนต์กันแบบคบกันคบหาดูใจกันอะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะเหมือนแบบเปลี่ยนผ่านไปในการที่แบบ อยากจะแต่งงานมีครอบครัวอยากจะลงเอยกันแบบให้มันเป็นแบบล่องป่องชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้นะเท่าที่พี่เห็นจากหน้าไพ่หรือว่าอีกหนึ่งผ่านก็คือแบบอยากจะเลิกนะคะก็มีนะอยากจะเลิกหรืออยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์นะคะซึ่งมันขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ความรักของคุณตอนนี้เป็นยังไงนะคะซึ่งมันเป็นการอ่าน general reading ไม่สามารถสรุปได้แต่ว่าอยากจะให้คุณรู้ว่า ถ้าสมมติว่าคุณกำลังมีความรักที่ดีอยู่นะคะก็คือแบบ คุณอาจจะ รู้สึกว่าแบบมันถึงจุดหนึ่งแล้วที่แบบมันอิ่มตัวแล้วมันก็ถึงจุดที่แบบเวลามันพร้อมแล้วที่แบบการเอ่อ commitment หรือมีครอบครัวกันหรือว่าตกลงปรงใจกันแล้วว่าเอ้ย เอาละแบบต้องได้ของมันต้องโดนแน่ๆช่วงนี้คือแบบต้องแต่งงานแน่ๆหรือว่าไปไปในอีก part หนึ่งที่มันค่อนข้างจริงจังในเรื่องความสัมพันธ์นะคะคือเหมือนกับหนึ่ง step หนึ่งอ่ะอืมแล้วก็ถ้าสมมติคนกำลังมีปัญหากันหรือว่าโดยเฉพาะแบบบางคนอ่ะแบบมีคู่มีแฟนจริงแต่ว่าเหมือนกับมันไม่ได้รับการ take care การดูแลอย่างดีหรือว่าการที่อาจจะมีปัญหาอะไรภายในนะคะคือ part นี้พี่ขออนุญาตไม่ตีเป็นเรื่องรักสามเศร้านะคะทุกคนมีปัญหาหมดจริงๆอ่ะความรักมันไม่จำเป็นต้องรักสามเศร้าอย่างเดียวถ้า มันไม่ขึ้นบ่อยจริงๆพี่ก็จะไม่พูดนะคะแต่ว่าบอกเลยว่าช่องของเรามันเป็นช่องรักสามเศร้าจริงๆนะคะแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นขนาดนั้นพี่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นปัญหาสะสมหลายๆอย่างด้วยอาจจะเป็นทัศนคติไลฟ์สไตล์นะคะแล้วก็นิสัยบางอย่างเนี้ยคือพี่รู้สึกว่าตอนนี้ชาวกรกฎกำลังมองอนาคตนะคะเป็นเหมือนการรักโดยที่ไม่ได้แบบใช้หัวใจอย่างเดียวก็คือมีเหตุผลด้วยนะคะในการรักก็คือแบบว่าคิดหน้าคิดหลังคิดให้ดีๆว่า เฮ้ยจะจบในความสัมพันธ์นี้ดีไหมถ้าสมมุติว่าเรามองอนาคตไม่ได้ไปขนาดนั้นอะคือพี่รู้สึกว่าคุณอะจะมองในเรื่องของการแต่งงานหรือว่าการมีครอบครัวที่เป็นหลักเป็นแหล่งหรือเป็นจริงเป็นจังถ้าสมมุติว่าความรักครั้งนี้มันมองไม่เห็นอนาคตจริงๆอะคุณอาจจะตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะนี่ใน part ของคนมีคู่นะอาจจะ มันยังไม่ได้ขึ้นว่าเกณฑ์เลิกกันเกณฑ์อะไรหรอกแต่ว่าช่วงนี้มันน่าจะเป็นเหมือนกับคุณกำลังสับสนอยู่ว่าคุณจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไปดูไพ่สรุปทีหลังเนาะอ่ะมาดูคน คนไม่ชัดเจนกันก่อนนะคะคนไม่ชัดเจนโสดไม่ชัดเจนนะสถานการณ์ความสัมพันธ์เป็นยังไงนะ คนโสดไม่ชัดเจนความสัมพันธ์มันก็จะเป็น feel ประมาณว่าคุณอาจจะยังรู้สึกว่าเหมือนชั่งใจตัวเองอะว่าความรักครั้งนี้มันจะมีหวังไหมนะคะการที่คุณแบบพยายามในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ คนที่คุณ balance หรือว่าคนที่คุณกำลังชอบอยู่อ่ะคุณจะไปได้ไหมนะคะกับความสัมพันธ์นี้กำลังอยู่ในเกณฑ์การตัดสินใจนะคะบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะคะในในความสัมพันธ์หมายถึงว่าเรารู้สึกน้อยใจเรารู้สึกว่าเราขาดแคลนอ่ะมันไม่ได้รับการเติมเต็มนะคะเท่าที่ควรเท่าที่คุณคาดหวังหรือว่าคุณอาจจะรู้สึกผิดหวังในความสัมพันธ์เนี่ยคุณอาจจะเลือกที่จะ give up หรือว่าเลือกที่จะปล่อยตัวเองไปเป็นอิสระหรือว่าปล่อยให้ตัวเองเนี่ยไปเจอคนที่ดีกว่าหรือว่าแบบเหมือนอาจจะเจอใครในอนาคตก็ได้ที่เขาสามารถที่จะเติมเต็มชีวิตของเราเนี่ยได้มากแบบเท่ากับคนคนนี้หรือว่าได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยคือคุณอาจจะรู้สึกว่า มัน มันเป็นช่วงที่แบบเหมือนต้องการ ดูอะอย่างรู้อนาคตคือเหมือนตอนนี้คุณกำลังสับสนนะแล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาก็ได้นะคะถ้าคุณโสดแบบโสดสนิทเลยอะไรเงี้ยแบบหรือไม่ชัดเจนอะไรก็ตามเนี่ยอาจจะเป็นช้อยส์ที่เข้ามาอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่รู้สึกว่าคุณอาจจะยังไม่ถูกใจคุณรู้สึกสับสนนะคะน่าจะเป็น feel ประมาณว่าคนที่คุณชอบมากๆอะไรเงี้ยคนที่คุณแบบตามจีบหรือคนที่คุณรู้สึกว่าคุณโอเคมากๆเขากลับดันเหมือนแบบ ดูไม่ค่อยสนใจในตัวคุณสักเท่าไหร่แต่ว่าคนที่เขาแบบไม่ได้แบบเป็น choice แบบ your your choice your best choice แบบว่าคนที่คุณแบบ หวังว่าจะพัฒนาไปขนาดนั้นก็คือดันเป็นคนที่ดีคุณก็เลยรู้สึกว่าคุณสับสนในตัวเองมากนะกรกฎว่า คุณจะเลือกใครดีอะระหว่างคือมันเป็นปัญหาโลกแตกจริงๆนะสำหรับมนุษย์เอ่อเสียชาตินะคะแล้วก็ความรักนะคะว่าคุณจะเลือกใครดีคะระหว่างคนที่คุณรักแล้วก็คนที่รักคุณอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า คือความรักอะมันมันเป็นอะไรที่แบบอืม มันยากนะคะกับการที่เราจะเจอคนที่เขารักเรา แล้วเราก็รักเขาเหมือนกัน สิ่งที่ยากไปกว่านั้นก็คือการรักษาความรักแล้วก็สิ่งที่ยากไปกว่านั้นก็คือการที่ ความรักที่มันจะเท่าเทียมกันอะส่วนมากนะไม่ว่าใครจะมีความรักอะไรก็แล้วแต่เนี่ยส่วนมากมันจะแบบไม่เท่าเทียมกันเราอาจจะรักเขามากกว่าหรือเขาอาจจะรักเรามากกว่าอะไรเงี้ยถ้าเราเลือกคนที่เรารักอะ เราก็จะดูรักเขามากกว่าแหละแต่ว่าถ้าเราเลือกคนที่เขารักเราอ่ะเขาก็คงจะดูรักเรามากกว่าคือเราจะเลือกอะไรเรากำลังตัดสินใจอยู่นะคะในอนาคตนะซึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างหนักอยู่พอสมควรนะคะหรือว่าคุณอาจจะต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่างเพื่อได้บางสิ่งบางอย่างกลับเข้ามานะคะหรือว่าคุณอาจจะเหมือนมีใครบางคนเนี่ยเดินออกจากชีวิตของคุณหรือคุณอาจจะเลือกที่จะเดินออกมาแต่ว่าในอนาคตเนี่ยนะคะทุกอย่างมันจะคุณจะได้ได้รู้อ่ะจริงๆพี่รู้สึกว่าคุณคุณจะได้รู้นะหลังจาก part เนี้ยคือ part เนี้ยเป็น part ของการตัดสินใจนะคะบี้ไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะตัดสินใจได้บี้รู้สึกว่าคุณยังตัดสินใจไม่ได้จริงๆนะคะคุณยังลังเลใจอยู่นะคะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันขึ้นมาว่าคุณจะได้รับโอกาสดีๆแล้วก็คุณจะเอ่อมีเกณฑ์นะคะที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขในอนาคตได้แต่ว่ามันขึ้นกับปัจจุบันว่าคุณทำยังไงแล้วก็ให้เลือกดีๆให้ตัดสินใจดีๆนะคะตัดสินใจดีๆนะอย่าวู่วามนะคะอย่ารู้สึกว่าภายใน episode นี้คุณก็ยังตัดสินใจไม่ได้จริงๆนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่เอ่อแนะนำกันบ้างนะคะไพ่ไพ่แนะนำว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวกรกฎทั้งหมดเลยดีกว่านะคะทั้งหมดเลยนะไม่ได้ไม่ได้เจาะจงว่าว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสถานะไหนนะสถานะไหนว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับกรกฎนะคะเป็นช่วงการตัดสินใจเนี่ยแหละทั้งโสดทั้งไม่ไม่ชัดเจนเลยแหละทั้งทั้งโสดหมดเลยแล้วก็ทั้งมีคู่นะคะเพราะว่าพลังงานเดียวกันนะคะบี้เปิดครั้งเดียวว่าดูโดยรวมๆนะคะแล้วก็การอ่านที่แยก part เพราะว่าจะได้ไม่งงเนาะ Calling of your soulmate ค่ะคุณกำลังตัดสินใจ Worth waiting for ค่ะรอก่อนนะคะใจเย็นนะช่วงนี้บอกเลยกรกฎห้ามใจร้อนนะคะใจเย็นๆ Worth waiting for เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะรู้แน่ๆเพราะด้วยความที่ Calling of your soulmate กับ Worth waiting for มาด้วยกันบี้บี้มองว่าเอ่อเดี๋ยวสิ่งที่คุณต้องการอะ Calling of your soulmate คุณอาจจะเคยอธิษฐานขอพรหรือว่าคือมีจิตวิญญาณตัวที่จิตคือสิ่งที่มันส่งมากับจิตวิญญาณของคุณอะสิ่งที่คุณปรารถนาหรือว่าสิ่งที่คุณพึงที่จะต้องการอะเดี๋ยวมันจะมีคำตอบอะเข้าใจป่ะบางทีอะเวลามันก็คือคือพิสูจน์แล้วก็เวลามันก็คือสิ่งที่ให้คำตอบได้ดีนะที่สุดนะคะนะตอนนี้ Worth waiting for ไพ่บอกว่ารอก่อนใจเย็นๆนะเหมือนรอให้มะม่วงมันสุกก่อนนะอย่าเพิ่งชิงสุกก่อนหามเข้าใจว่าแบบว่าใจเย็นๆนะเดี๋ยวคุณจะได้รู้เองนะคะ engagement บอกเลยว่าเดี๋ยวมันจะจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาวกรกฎนะบางคนถ้ามันมันมีคือจริงๆแล้วการตัดสินใจอ่ะมันย่อมมีแบบมันย่อมมีซ้ายหรือขวาอยู่ดีอ่ะเข้าเข้าใจที่พี่สื่อสารไหมเหมือนกันไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะอะไรก็แล้วแต่คือมันจะไปต่อกันอย่างดีหรือมันอาจจะเลิกลากันไปก็คือมันเป็นการตัดสินใจมันคืออยู่ในช่วงการตัดสินใจซึ่งตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลานะคะมันเป็นเหมือนแบบผาดของความคิดก่อนความทบทวนก่อนนะคะดังนั้นเนี่ยบีบอกว่าใน episode นี้คุณอย่าเพิ่งตัดสินใจนะก็คือแบบเหมือน แค่คิดไปก่อนอะเออนะคะ เลือกเลือกดูดูไปก่อน express your love ถ้าคุณตัดสินใจว่าคุณอยากจะไปต่อกับความรักหรือความสัมพันธ์นี้จริงๆนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจว่าคุณจะจะไม่ give up จะไม่ยอมแพ้หรือว่าคุณอาจจะแบบอยากอยากอยากแบบพยายามครั้งสุดท้ายหรืออะไรแบบนี้ให้คุณแสดงออกในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆอะบางคนนะคิดเยอะอะบางคนแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆอะเข้าใจที่พี่พูดไปอย่างเช่นอย่างเช่นนะคะพี่ยกตัวอย่างเช่นว่าบางคนมีเงื่อนไขในเรื่องของความรักคือจริงๆอะรักคนคนนี้มากๆนะคะแล้วเขาก็ดีกับเรามากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะแบบ ในเรื่องของคิดไปเองก็ได้บางครั้งอาจจะรู้สึกว่าเราดีไม่พอแบบบางทีไปชอบคนที่รวยกว่าหรือดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าเราแบบยอมแพ้ดีกว่าว่ะไม่เอาดีกว่าไม่สู้ดีกว่ากับความสัมพันธ์นี้หรือว่าแบบอาจจะมีอะไรในใจแล้วไม่พูดแบบพูดหรือถามไปตรงๆอะไรเงี้ย ใครบอกว่าถ้าคุณรู้สึกอะไรคุณก็รู้สึกไปเลยบางคนนะแอบชอบคนคนหนึ่งอยู่อะแต่ยังไม่ทันรู้เลยว่าเขารู้สึกอะไรกับเราแต่เราตีตีตัวไปก่อนไข้ก่อนเลยโดยเฉพาะบี้เป็นบ่อยมากว่าเขาคงไม่ชอบเราหรอกหรือว่าคงไม่มีโอกาสนั้นหรอกและสุดท้ายก็ ไม่ยอมนะคะไม่ยอมทำตามเสียงหัวใจของตัวเองก็คือเหมือนเพลงของพี่เบิร์ดนะคะที่ไม่แข่งก็ยิ่งแพ้หรือเปล่าวะนั่นแหละลองไปฟังดูก็คือเหมือนแบบประมาณว่ายังไม่ทันได้ลงสนามแข่งเลยคือยอมแพ้ซะแล้วหรออะไรประมาณเนี้ยคือไพ่บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะบางทีอ่ะไม่ว่าคุณจะเอาจริงๆนะไม่รู้สึกว่าไพ่หมายถึงว่าก่อนที่คุณจะตัดสินใจอะไรอ่ะคุณอาจจะลองเปิดใจถามก่อนไหมบางบางครั้งอ่ะมันเป็นอาจจะเป็นการเข้าใจผิดอะไรเล็กน้อยก็ได้หรือว่าคุณอาจจะลองเปิดใจแบบเหมือนบอกเขาก่อนไหมอ่ะว่าแบบเขาทำอะไรผิดหรือว่าคุณต้องการอะไรกันแน่บางคนนะรู้สึกว่าแฟนอ่ะไม่สนใจเราเว้ยไม่ไม่ pay attention ไม่ใส่ใจไม่ take care ไม่อะไรกับเราอย่างเงี้ยแต่คุณเคยบอกเขาหรือยังว่าเธอเราต้องการความใส่ใจนะเธอใส่ใจเราบ้างสิหรือว่าคุณอาจจะเคยอธิบายเขาไปบ้างหรือยังว่า ทำไมแบบทำไมเธอทำแบบนี้อะไรเงี้ยคือ บางทีอะเราต้องลองเปิดใจนะคะเปิดใจแล้วก็ลองอธิบายให้เขาฟังว่าเราต้องการแบบนี้นะเขาสามารถทำให้เราได้ไหมเราสามารถที่จะปรับจูนกันตรงกลางได้ไหมเขาพยายามอะไรเพื่อเราได้ไหมแล้วก็พิสูจน์ให้เขาพิสูจน์ตัวเขาเนอะว่าเขาทำอะไรเพื่อเราบ้างหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะไม่ต้องมานั่งแบบคิดเองมโนเองหรือว่า คือไม่ถ้าเกิดเราพยายามบอกเขาแล้วแล้วเขาก็ไม่ยอมปรับปรุงตัวแล้วสุดท้ายมันมองไม่เห็นอนาคตร่วมกันจริงๆอ่ะก็ค่อยตัดสินใจนะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบเก็บเอาไว้คนเดียวแล้วก็คิดเองเออเองแล้วก็ไปเลิกกับเขาเองแล้วสุดท้ายก็มาเสียใจเองมันก็มีนะในในในสิ่งที่พี่ดูจากไพ่นะคะสถานการณ์มันเป็นประมาณนั้นเนาะ New Love ค่ะบางคนเลือกที่จะตัดสินใจที่จะ อยากเริ่มต้นค่ะความรักครั้งใหม่เลยหรือว่าคือความรักครั้งใหม่ในนะที่เนี้ยด้วยความที่มันเป็นการตัดสินใจอะทุกคนเข้าใจว่ามี่ก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมก็ได้นะอาจจะเริ่มต้นแบบเหมือนก็ก็กลับมารักกับคนเดิมเหมือนเดิมหรือว่า New Love ในนะที่นี้อาจจะเป็น new new แบบ new part ก็คือแบบว่าจากการที่เป็นแฟนก็อาจจะขยับเป็น ภรรยาสามีกันนะคะ ก็คือเป็นความรักครั้งใหม่ในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกเป็นครอบครัว มันก็จะเป็นอีกเหมือนอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ New Love อีกหนึ่งอีกในหนึ่งของมี่มี่รู้สึกว่าบางคนอาจจะเลือกที่จะ give up หรือยอมแพ้ก็คืออาจจะแบบเหมือนอยากจะได้ความรักครั้งใหม่ที่มันดีกว่านี้อะไรประมาณนี้ด้วยซ้ำนะคะ Give your relationship a chance ค่ะ อันนี้ครบหกใบหรือยัง อ่ะหกใบพอดีนะคะ โอเค give your relationship มาบอก a chance มาบอกอีกครั้งหนึ่งว่า ก่อนที่คุณตัดสินใจทำอะไรลงไปนะคะ ก็คุณอาจจะลองให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะ ผลมันจะออกมาดีหรือไม่ดีเนี่ย บางครั้งการที่เราให้โอกาสครั้งสุดท้ายเนี่ย บางทีมันอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปได้เลยนะคะหนึ่งก็คือแบบมันอาจจะดีขึ้นมากมายเลยนะคะ มันก็ทำให้ความรักเนี่ยกลับคืนมา หรือว่ามันอาจจะไม่ดีเลยนะคะ ก็คือแบบว่าแย่ไปเลย แล้วก็จะได้ตัดใจหรือว่าจะได้เหมือนจะได้เคลียร์ใจตัวเองนะคะ หรือว่าคนที่โสดเนี่ยอาจจะเปิดโอกาสให้คนเข้ามาหรือว่าเปิดโอกาสให้คนรักเก่ากลับเข้ามาแก้ไขอะไรอย่างเงี้ย คือแบบจริง ๆ มันมันจะลองเปิดโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าตอนนี้คืออย่างที่พี่บอกไปว่ากำลังตัดสินใจอยู่อย่าพึ่ง อย่าพึ่งวู่วามนะคะ แล้วก็อย่าพึ่งแบบว่าไปรีบร้อนตัดสินใจอะไรนะคะสำหรับชาวกรกฎนะ โอเคนะคะ ทุกคน episode นี้บี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe บี้ด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ เดือนนี้เดือนเกิดของบีนะคะบีจัดโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ เป็นครั้งสุดท้ายในรอบปีนี้แหละ make for sure เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากซื้อตุนนะคะ ใครที่เคยดูดวงกับบีไว้ก็รีบมาซื้อตุนนะคะ ใครที่ โปรหนึ่งแถมหนึ่งนี่คือแถมทุกอย่างเลยนะคะ ก็ลองมาถามดูนะ เอ่อสำหรับใครที่อยากเรียนดูดวงนะคะ ก็ให้รีบมาให้ทันนะคะ ก็เอ่อเปิดรับรุ่นหนึ่งรุ่นสองอาจจะ take a break นะคะ take a break สักพักหนึ่ง แล้วก็ นะนะคะ ตามนั้นนะ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กันจริงๆ เดี๋ยวก็ได้คุยกันเองนะคะ แล้วก็ใครที่อยากซื้อของซื้อน้ำพริกนะ ก็ add ไลน์มาได้ไว้เจอกันนะคะ ขอบคุณทุกการ support คอมเมนต์นะคะ ที่น่ารัก ถ้าไม่น่ารักก็ อย่าทำเลยนะคะ เพราะว่าช่องเราอินดี้มากๆนะคะ <laughs> ก็เออ ใครเอาจริงๆนะ ใครที่แบบไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย บางทีเก็บไว้ในใจบ้างก็ได้นะคะ อืม ไม่รู้ดิ แบบ นั่นแหละ ไม่รู้ ก็ถ้าไม่โอเคก็มาระบายกับบี้ได้ไม่เป็นไรนะคะ ใครที่คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณสำหรับการข้ามโฆษณา ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เราไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย